เขาอาศัยอยู่กับพี่สาว เพราะพี่สาวของกิยูที่จะได้เข้าพิธีแต่งงานในวันพรุ่งนี้นั้น กลับมาเสียชีวิตลง เพราะช่วยซ่อนตัวกิยูจากอสูร พี่สาวได้ยกชีวิต รวมถึงอนาคตของตัวเอง เพื่อให้กิยูได้มีชีวิตต่อไป หลังจากนั้นเมื่อกิยูอายุได้ สิบสาม ปี เขาได้ไปอาศัยอยู่กับอาจารย์อูโรโกดาคิ และทำให้เขาได้พบกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เป็นเด็กหนุ่มที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ชื่อว่าซาบิโตะ ทั้งสองคนเป็นเด็กกำพร้าที่มีอายุเท่ากัน จึงสนิทกันได้ง่าย ซาบิโตะและกิยูกลายมาเป็นเพื่อนรักกัน ที่คอยดูแลกัน หลังจากนั้น ทั้งสองคนได้เข้าร่วมการสอบคัดเลือกครั้งสุดท้ายด้วยกัน กิยูที่ยังมีฝีมือไม่เก่งกล้าพอนั้น โดนอสูรโจมตีได้รับบาดเจ็บตั้งแต่เริ่มสอบ จนสติเลื่อนลอย แต่ก็ได้ซาบิโตะนี่แหละที่มาช่วยเอาไว้ และฝากกิยูไว้กับผู้เข้าสอบคนอื่น จากนั้นซาบิโตะมุ่งหน้าไปยังเสียงขอความช่วยเหลืออื่นต่อ ซึ่งในปีนั้นนะครับ ทุกคนยกเว้นซาบิโตะผ่านการคัดเลือก ซาบิโตะฆ่าอสูรส่วนใหญ่บนภูเขาด้วยตัวคนเดียว แต่ท้ายที่สุด ซาบิโตะที่เหนื่อยล้าจากการช่วยเหลือผู้อื่น ก็ถูกอสูรมือสังหารในที่สุด กิยูสูญเสียครั้งใหญ่อีกครั้ง เพื่อนสนิทคนสำคัญเพียงหนึ่งเดียว